สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ งานครืนดักนกดักไก่ของทางค่ายนะครับ ดูรายละเอียดงานก่อนนะครับ แถวหน้านี่ก็เป็นครืนแขวนนะครับ ดักนกวักนกอีลุมนะครับ แบบหมุนได้นะครับ นี่เราโยงโยงให้เรียบร้อยนะครับ เนียนๆนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับแบบหมุนได้นะครับ ต่อไปสายหน้าเป็นสาย พี อี นะครับบ่วงเป็นบ่วงทองเหลืองนะครับ เป็นแบบหมุนได้นะครับ เปลี่ยนเอ็นได้นะครับ นี่ครับ นกวักนกอีลุมนะครับ เชือกผูกขาไก่นะครับอาจจะส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครืนไก่นะครับ ครืนไก่ครืนอีลุมนะครับ ครืนนกสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ ลูกค้าก็สั่งมาได้นะครับ การติดกาวนะครับ หัวกลางท้ายนะครับแน่นๆนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ โยง ตัวนี้ต่อไปสายด้วยสาย พี อี นะครับ แต้มกาวให้ด้วยนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ตัวนี้นะครับ สีจะออกใบไผ่นิดหนึ่งนะครับ น้ำตาลใบไผ่นะครับ นี่ครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นหลักไก่นะครับ นี่ครับ นกยางนะครับ นกวักนะครับ วักยางนะครับ อีลุมนะครับ ตัวผู้ตัวเมียกลางปีกนะครับ นี่ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าไม่เอาเยอะนะครับ ใส่ง่ายเก็บง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ง่ายเก็บง่ายนะครับ สิบห้าหลัก สิบเจ็ดหลักนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกึ่งทางกึ่ง ตีนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ บ่วงห้านิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น สี่จุดห้า นะครับ สี่นิ้วครึ่งเล็กนะครับ นี่ครับ ลูกค้าสั่งมาดักทางนะครับ แล้วแต่นะครับ ลูกค้าจะเอาแบบไหนสั่งมาได้นะครับ บ่วงเล็กบ่วงใหญ่นะครับ กระเป๋าไก่ตอนะครับ ตัวนี้นะครับ ลายพรางทหารแท้นะครับ ผ้าหนาๆนะครับ นี่ครับซิปหน้านะครับ นี่ครับ ระบบบล็อกนะครับ รูระบายอากาศซ้ายขวานะครับ สองด้านเลยนะครับ ขอบเหล็กด้านบนสองด้านนะครับ ไก่จะไม่หย่อนนะครับ ใส่แล้วไก่จะไม่หย่อนนะครับ ผ้าหนาๆนะครับ ผ้าแท้นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านไหนสนใจ ตามหาอยู่ก็สั่งได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ผ้าลายทหารแท้เลยนะครับ หนาๆนะครับ ชุดฝึกทหารเลยนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามดูก่อนได้ครับ ต้องการแบบไหนนะครับ ทางค่ายก็มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ของ ซี โอ ดี ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ จ่ายที่หน้าบ้านได้ นี่ครับรายละเอียดงานนะครับ สนใจแบบไหน สอบถามได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ